ท่านนะคะ วันนี้เรามีเรื่องเล่าของคุณป้าข้างบ้านกันอีกเช่นเดิมเช่นเคยนะคะสำหรับเทปนี้เนี่ยเราจะมาตอบข้อสงสัยกันนะคะ ว่าทำไมป้าบุญเมียลุงฮุนถึงได้ใช้สรรพนามคำนำหน้าเรียกตัวเองว่าสมเด็จนะคะสำหรับใครสงสัยนะคะว่าทำไมเมียของฮุนเซนถึงได้ใช้สรรพนามคำนำหน้าว่าสมเด็จกิตติพฤกษ์บัณฑิตบุนรานีใครสงสัยบ้างเอ่ยคลิปนี้มีคำตอบค่ะก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักทำความเข้าใจกับคำว่าสมเด็จก่อนนะคะสมเด็จในที่นี้เนี่ยเรามีการใช้ทั้งไทยแล้วก็ทั้งเขมรเขานะคะแต่คำว่าสมเด็จนี้เนี่ยพื้นฐานนะคะของคำนี้มาจากคำว่าเสด็จนะคะของภาษาเขมรนะมีหลักฐานที่ปรากฏอยู่ในหลักศิลาจารึกโบราณของเขมรเขานะคะสมเด็จเนี่ยนะหรือว่าเสด็จเนี่ยนะในความหมายเนี่ยหมายถึง นะบุคคลที่มีการยกย่องนะคะนำหน้าชื่อนะเป็นฐานันดรศักดิ์ไม่ว่าจะเป็นโดยกำเนิดหรือว่าได้รับการแต่งตั้งขึ้นนะคะ สมเด็จเสด็จแปลว่ายิ่งใหญ่หรือว่าประเสริฐนั่นเองนะคะ ในประเทศกัมพูชาเนี่ยคำว่าสมเด็จเป็นราชทินานามและบรรดาศักดิ์สูงสุดที่กษัตริย์ของกัมพูชาได้พระราชทานให้กับบุคคลที่มีความสามารถมีความดีมีความชอบต่อประเทศชาตินะคะ แสดงว่าป้าบุญเขาต้องมีความดีความชอบต่อประเทศชาติเป็นอย่างมากนะคะ ใช้ได้ทั้งฝ่ายขุนนางและฝ่ายข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ในกรณีของนางบุนรานี หรือว่าอานที่บุนรานีเมียฮุนเซน ที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นสมเด็จนะคะกิตติพฤกษ์บัณฑิตบุนรานีเนี่ยเป็นเพราะว่าเดิมทีเนี่ยเธอเคยนะคะ ทำงานราชการนะคะเป็นประธานสภากาชาดของประเทศกัมพูชา มีบทบาทในการทำงานด้านสาธารณสุข สาธารณกุศลอย่างต่อเนื่องภายในประเทศ ช่วยเหลือประชาชนและคนยากแค้น คนจนคนอดอยากของประเทศกัมพูชา นางบุนรานีก็ช่วยเหลือช่วยดูแล ลำบากขนาดไหนนางบุนรานีก็ช่วย ช่วยจนไม่รู้จะช่วยยังไงสำหรับตระกูลฮุน ช่วยแม้กระทั่งคนกัมพูชาหลายคนต้องหอบหมอนนอนเสื่อ หอบลูกหอบเต้าเข้ามาทำงานกันที่เมืองไทย ช่วยแม้กระทั่งที่ดินตรงไหนที่เขาอยากได้ ก็ไล่ประชาชนออก ถ้าเป็นของหลวงก็คือของหลวงของรัฐก็คือของรัฐ จากคลิปวิดีโอหลักฐานของรายการไทยรัฐและหลายรายการด้วยกันในประเทศไทยที่ได้นำออกเสนอทางช่องแล้วก็สื่อที่เราเห็นกัน
เดี๋ยวจะจับติดคุกให้หมดเลย จับติดคุกแบบว่าตั้งตระกูลอย่างเงี้ยเขาถามแม่อย่างนี้เลย แม่ก็บอกว่าแม่ติดต่อหนูไม่ได้แล้ว
ถ้าเขาสั่งให้เก็บ ถ้าใครไม่ยอมตามเขาเนี่ย เขาก็ต้องเก็บ
ทุกวันนี้พี่คิดว่าฮุนเซนกลัวพวกพี่มาก ถึงว่าเขาตามไล่ลาพวกพี่
เขาไม่ได้ คิดเรื่องเศรษฐกิจของประชาชนที่อยู่ในชาวบ้านเนี่ยอดอยากยังไงเขาไม่คิด เขาคิดแต่ ครอบครัวตัวเอง
แม้กระทั่งคนเขมรด้วยกัน ที่อยู่เมืองไทยแล้วเคยผ่านประสบการณ์นี้ได้มาถ่ายทอดให้เราเห็นกัน นั่นแหละค่ะ เพราะคุณงามความดีของท่านจึงได้รับการแต่งตั้งให้เป็นสมเด็จ สมเด็จกิติพฤกษ์บัณฑิตบุนรานีมีบทบาทในการพัฒนาโครงการสาธารณสุขและการศึกษาของเด็กและสตรีในเขมร บทบาทดังกล่าวประชาชนภายในประเทศต่างรับรู้ได้ถึงคุณงามความดีของนางบุนรานี ลุงฮุนก็ทำงานหนัก อดอยากเพื่อประชาชน ภายในประเทศของตนจริงๆ เห็นไหมล่ะคะว่าอดอยากขนาดไหนสร้อยที่ป้าบุญใส่แต่ละเส้นแต่ละเม็ด แพงมากและที่สำคัญเนี่ยนะความเด่นของป้าบุญก็คือป้าบุญจะใส่ผ้าทอเขมรอยู่ตลอดนะคะเพื่อเป็นการอนุรักษ์ โอท็อปภายในประเทศอนุรักษ์ผ้าทอพื้นถิ่นของเขมร เราปฏิเสธไม่ได้เราจะมาบอกไม่ได้ว่าเขมรก๊อปเหล่าเพราะเขมรเขามีผ้าทอมาตั้งแต่โบราณ อันนี้เรื่องจริง จากหลักฐานที่ได้ปรากฏในเอกสารหลากหลายของสยามที่เราได้มีการสั่งซื้อผ้าทอจากเขมรนะคะ อันนี้เราก็ต้องยอมรับค่ะ นะ ดังนั้นเนี่ยด้วยเกียรติคุณที่สมเด็จบุนรานีท่าน ทรงทำงานตรากตรำเพื่อประชาชนของกัมพูชา ทางกษัตริย์ของกัมพูชาเลยแต่งตั้งให้สมเด็จ ท่าน หรือนางบุนรานีเนี่ยได้กลายเป็นสมเด็จกิตติพฤกษ์บัณฑิตบุนรานีผู้ซึ่งมีเกียรติมีศักดิ์ศรี แล้วก็มีสามีเป็นถึงผู้มีอำนาจสูงสุดของกัมพูชานั่นเองนะคะ แล้วไม่ใช่แค่สมเด็จกิตติพฤกษ์บัณฑิตบุนรานีอย่างเดียวต่อมาก็มีมากมายหลายสมเด็จแม้กระทั่งลูกของลุงฮุนและป้าบุญก็เป็นสมเด็จฮุนมาเน็ตเหมือนกันนี่แหละค่ะคือคำว่าสมเด็จของกัมพูชานะคะส่วนสมเด็จในไทยนั้นก็มีหลากหลายเหมือนกัน แต่ว่าเราก็หยิบยืมภาษาและก็คำว่าสมเด็จมาจากของเขมรเขานะคะหมายถึงผู้ยิ่งใหญ่ผู้ที่มีความเป็นอันประเสริฐไม่ว่าจะเป็นสมเด็จที่อยู่ในคุกนะคะสมเด็จที่อยู่ไหนก็ตามแต่เนี่ยนะสมเด็จเก๊สมเด็จปลอมพระสมเด็จที่มีขายกันเกลื่อนแต่ว่าที่รู้ๆเนี่ยในประเทศกัมพูชา เธอเป็นสมเด็จที่ถูกต้องตามกฎหมายค่ะนะคะจะมาเรียกว่านางบุนรานีไม่ได้นะคะต้องเรียกตามชื่อยศถาบรรดาศักดิ์จริงๆแล้วก็ยาวๆสมเด็จกิตติพฤกษ์บัณฑิตบุนรานี ผู้ซึ่งประกอบด้วยคุณงามความดี ให้กับประเทศกัมพูชาค่ะ ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับประวัติที่มาที่ไปของสมเด็จกิตติพฤกษ์บัณฑิตบุนรานีกันบ้างนะคะ นางบุนรานีเนี่ยนะคะเกิดเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ที่จังหวัดกำปงจำ แต่เดิมเนี่ยมีชื่อว่านางบุญสำเหี่ยง บุญสำเหี่ยงเป็นลูกชาวจีนเขมรกวางตุ้ง เข้าร่วมกับกลุ่มเขมรแดงในช่วงต้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ขณะที่ยังเป็นวัยรุ่น เธอเข้าร่วมเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุข หรือเทรนเพื่อที่จะเป็นพยาบาลของเขมรแดง ในช่วงนั้นเนี่ยนะบุญลานีได้รู้จักกับลุงฮุนเซนนั่นเองนะคะ เดือนมีนาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ป้าบุญและลุงฮุนได้เจอกัน ทั้งคู่เป็นสมาชิกของกลุ่มเขมรแดง ซึ่งป้าบุญเนี่ยทำงานเป็นพยาบาลรักษาทหารของเขมรแดงณขณะนั้น ซึ่งเขมรแดงเรืองอำนาจณตอนนั้นทุกอย่างจะโดน control หมดนะคะ แม้กระทั่งใครที่จะแต่งงานกันเป็นผัวเป็นเมียเนี่ยนะ ก็จะต้องได้รับการอนุมัติก่อน แล้วก็จะเป็นเรื่องยากมากนะคะ ขนาดผัวเมียที่มีลูกด้วยกันเนี่ยในยุคของเขมรแดง เขมรแดงยังจัดแยกกันออกมาเลยนะคะ แล้วการที่จะได้แต่งงานร่วมกันเนี่ย ฝ่าฟันอุปสรรคยากมากนะ กับลุงฮุนแล้วก็ป้าบุญเนี่ย แต่สุดท้ายนะคะ ความรักของเขาทั้งคู่ก็ไม่ได้มีอะไรมาขัดขวางได้ เนื่องจากว่าลุงฮุนเนี่ยนะ ก็เป็นทหารที่มีฝีมือดีนะคะ เป็นที่โดดเด่นแล้วก็ยังอายุน้อยนะคะ ประกอบกับทางเจ้านายนะคะ หัวหน้าของลุงฮุนเนี่ยได้สัญญาไว้ถ้าลุงฮุนเนี่ย ไป ออกรบนะคะที่ในปฏิบัติการที่จะทำการยึดกรุงพนมเปญเนี่ยนะคะ ได้สำเร็จเนี่ยลุงฮุนก็จะได้ สิ่งที่ต้องการก็คือการได้แต่งงานกับป้าบุญนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในปฏิบัติการระหว่างการยึดกรุงพนมเปญเนี่ยนะของเขมรแดงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้ หลังจากที่เขมรแดงได้ยึดกรุงพนมเปญสำเร็จลุงฮุนเสียตาค่ะ เสียตาข้างซ้ายระหว่างการรบเพราะถูกยิง กระสุนทะลุผ่านนะคะ ดวงตาเลยจ้ะ สรุปนะคะ ตาบอดข้างหนึ่งค่ะ นั่นก็เป็นเหตุผลว่าลุงฮุนเนี่ยได้โดนจัดอยู่ในทหารพิการนะคะ ก็เหมือนกับการที่ให้ reward เหมือนทหารเธอ เธอพิการทางทางทาง องค์การองค์กรของ เขมรแดงเนี่ยเขาก็ให้เป็นสิทธิพิเศษเพื่อเป็นของขวัญนะคะของลุงฮุนที่จะได้แต่งงาน แล้วเขาก็จัดขึ้นเป็นงานแต่งงานหมู่ทั้งหมด สิบสาม คู่ด้วยกันนะคะ แล้วลุงฮุนก็เป็นหนึ่งในนั้น ด้วยความที่เขารักป้าบุญมาก เธอจ๋าสุดท้ายเขาก็ได้แต่งงานกัน แต่พอได้แต่งงานแค่วันเดียวเธอป้าบุญก็โดนแยกออกไปปฏิบัติหน้าที่ต่อ นั่นแหละค่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องเป็นราวความรักต่อมานะคะ กว่าที่เขาทั้งคู่จะได้มาเจอกัน ลูกจำพ่อ ลูกไม่ได้รู้จักพ่อจำพ่อไม่ได้ ฮุนมาเน็ตนั่นนี่นู่นอะไรอะบุญลานีแท้งไปแล้วคนหนึ่งนะคะ นั่นนี่นู่น เรื่องมันยาวมาก เดี๋ยวมาเล่ากันในวันหลังต่อ วันนี้ก็เรามารู้จักกับป้าบุญคร่าวๆกันก่อนนะคะ นั่นแหละค่ะ เพราะเหตุผลว่า สมเด็จกิติพฤกษ์บัณฑิต หรือว่าอานที่บุญเมียลุงฮุนนะคะ หรือว่านางบุญรานีที่ได้รับการแต่งตั้งเรียกว่าเป็นสมเด็จ เพราะว่าเป็นคนที่ประกอบคุณงามความดีให้กับประเทศกัมพูชาค่ะ ประชาชนนะคะ ลูกเด็กเล็กแดงนะ ใครจะเหนื่อย ใครจะยาก ใครจะเข็นเธอจ๋าป้ากับลุงเขาช่วยหมดจากกับตระกูลฮุนนะจ๊ะ นั่นแหละค่ะนะ ดูสิสร้อยสวยไหมเธอ สวยไหม มะกับป้าได้ไหมสร้อยฉัน เธอ สร้อยฉันยังดูแพงกว่า ดูแพงกว่าป้าไหมแต่ของป้าแพงจริงๆนะ หรูอลังการหมด เช็คเช็คเช็ค เช็คเช็คเช็คโอเคไปแล้วค่ะ